อ่านะครับทุกคนนะซึ่งถ้าผมพากคลิปก็ไม่ทันแน่นอนนะก็เลยมาเล่นแบบโหมดนี้เอาก่อนละกันนะเพราะว่า พากคลิปยังไงก็ไม่ทันนะเพราะว่าคลิปยังไม่ได้หาไว้เลยนะ <laughs> คลิปต่อไปก็จะเป็นเอ่อ ลูก้าเอ็กแมคานิกนะครับนะแต่ว่า เรามา เล่นอะไรนี้ก่อนเพราะว่าเวลาไม่ทันนะครับนะ มันมันมันพากไม่ทันหรอกนะเพราะว่าคลิปก็ยังไม่ได้หาไว้เลยนะก็ผมเพิ่งทำงานเสร็จนะงานของโรงเรียนนะ ก็เรียนออนไลน์นะก็เรียนเรียนยากเรียนเย็นอยู่ ซึ่งผมไม่เซียนอะไรขนาดนั้นนะไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ย นะต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับนะ ต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยเล่นตัวนี้เนี่ย โอ้เขาไม่ข้ามอ่ะ <laughs> ช่างก็เดี๋ยวนะไปแล้วไปหาคนอื่นก็ได้นะครับนะเล่นโจ๊กเกอร์เราต้องเหลี่ยมเยอะนะครับนะเราต้องเหลี่ยมเยอะเว้ยกระตุก นี่พอเขาจะออกมาเห็นไหมผมบอกแล้วต้องเป็นคนมีเหลี่ยมนะครับนะ ต้องเป็นคนมีเหลี่ยมต้องเป็นคนมีเหลี่ยม ไปไปพังไม้ไป ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะว่า เฮ้ยไอตัวข้างเฮ้ยเจอตัวเป้งมาทุกคน เจอแล้ว เจอตัวเป้งเออโดนช็อต เอาบิงเบา <laughs> เฮ้ย เออ น่า โอ้ skin ใหม่นี่โคตรเทอะทะเลยนะครับนะโอ้เทอะทะมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ้าวอ้าวอีหนูมาเชื่อมเครื่องอะไรตรงนี้จ้าโอ้โหกว่าจะเก็บได้คนหนึงก็เสร็จไปแล้วสองเครื่องนะโอ้โหสุดยอดไปเลย เอาล่ะเราจะโอ้มีไม้กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตรงนี้ก็ได้วะนี่ใครวะเนี่ย อ๋อมีคู่รักด้วยนะครับนะแม่น่าอิจฉาจริงๆเลยโจ๊กเกอร์ละอิจฉาอิจฉา อะ พังไม้ไปก่อนนะครับนะ เฮ้ยจะโดนไฟฟ้าช็อตก่อนไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แหม่งเฮ้ย เสียนี่ฟรีเลย อยู่ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ อ้าโดนขัด skill อีก
โอ้เสียงเก็บตัวละครเพชรชายนี่มันดีเหลือเกิน
อีนี่ใช่ไหม อีนี่เออ อ้าวอีนี่ยังหน้าด้าน นี่ยังหน้าด้านนะ ยังหน้าด้านถอดรหัสอืมคนเรา แล้วเราค่อยไปอุ้มผู้ป่วยนะครับนะเอ้ยไม่ใช่ดินักโทษนักโทษเออ ก็เบอร์เบอร์เลยนะเพราะว่า เรียนหนักคนเรียนหนัก เรียนหนักแต่ความรู้เท่าเดิมก็ไม่รู้เรียนทำไมนะ เครื่องนี้ใกล้จุดแล้วฟังจากเสียงแล้วพวกอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือเสียงผมดังกว่าก็ไม่รู้ คิดว่าเขาน่าจะเดินไปไหน เขาต้องมาล้มแถวๆนี้อย่างแน่นอน นั่นไง จะเอ๋อู้ไกลหงิดร้อยล้านอะไรไกลหงิดร้อยล้าน damage ร้อยล้านอ้ากระตุกเออโคตรกระตุก เอาสักคนเอาสักคน เหลือเครื่องเดียวแล้วว่ะ นี่นี่ step นักแข่งดูไว้หนู นักโทษหลุดมาเมื่อไหร่ฟาดแน่ อ้าวอ้าวไม่ดึงไม่ดึง <laughs> ไม่ดึงกลัวเธอเลือก เฮ้ยทำไรกันอะสองคนนั้นอะ รักกันมากอะฮะ รักกันมากอะ หืมรักกันมากสินะ สองคนนี้เดี๋ยวหมันไส้เลงเลง เลงทำอะไร ทำอะไรอีหนู เอาเอาเฮ้ยเลยเลยเลย <laughs> พุ่งเลยพุ่งเลย เฮ้ย ไอ้จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จุกไม่มองหลัง จุกไม่มองหลังไง นะจุกเขาต้องมองหลังด้วย มองหลังนี่คือมอง hunter เหรอเปล่ามองหลังตัวเอง ไปไหนแล้ววะ แม่นะทุกคน หลุมหลุม เฮ้ยจะเจอหลุมก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยกลับมานี่ อ้าหลุมอยู่ข้างหน้า ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ทันไม่ทัน โอ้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  ไม่ทันนะ
เพื่อน เอเมียเขาขอโทษนะ เอเมียเขาขอโทษเดี๋ยวเย็นนี้ให้กินนะ
คิดว่าฉันหลบแกไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หลบง่ายเหลือเกินเออ หูเรายังไม่เจ็บวะทุกคนอู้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 โดนซ้ำแน่ๆโดนซ้ำแน่ๆเบิ้ลนะโดนเบิ้ลนะเบิ้ลนะยูโน่ แกคิดว่าแกแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่เห็นแม่นเลยนี่ อ่ะหลบแบบฟินๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังตามอีกเหรอเดี๋ยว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  อ้าว เฮ้ยทำไมเราไม่ล้มวะไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยซื้อมาเล่นเฉยๆไม่ศึกษาไม่อะไรเลย ไม่ศึกษา เฮ้ยพูล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  หลอกว่าจะเข้าอ่ะก็ไม่เข้าเอาสเต็ปพี่ไม่ธรรมดาเออเออน้องน้องทำอะไรอ่ะ น้องจะมาไล่น้ำหอมเอ้ยไม่ใช่นักจิตตะอย่างพี่เหรอ น้องจะทำอะไรพี่ได้น้องก็เป็นแค่ไวโอลินตัวน้อยๆ skill น้องก็